สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะนำเสนอเรื่องอานิสงส์การถวายที่ดินเพื่อพระพุทธศาสนา วัดเป็นพระพุทธศาสนาที่สำคัญ เป็นศูนย์รวมจิตใจในการกระทำคุณงามความดี และเป็นสาธารณสถาน อันยังประโยชน์ให้เกิดแก่สังคมและมวลมนุษยชาติ การสร้างวัดจึงถือว่าเป็นการสร้างพระพุทธศาสนาอันเป็นพื้นฐานเพื่อการรองรับการพัฒนาด้านจิตใจ และปลูกฝังคุณงามความดี ตลอดทั้งการปฏิบัติตามหลักคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันจักนำไปสู่ความสงบเรียบร้อยในสังคม และความวิวัฒนาสถาพรแห่งพระพุทธศาสนา การถวายที่ดินไว้ในพระบวรศาสนานั้น นับว่าเป็นการทำบุญในฝ่ายวัตถุทานที่มีอานิสงส์มาก และผู้ที่ทำบุญถวายที่ดินนี้ นับว่าเป็นผู้ที่มีความฉลาดและโชคดีเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเพราะเหตุผลทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้น ทั้งหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นกุฏิ โบสถ์ วิหาร หรือแม้แต่พระพุทธรูปทุกๆองค์ในวัด ตลอดจนผลแห่งธรรมทั้งปวงที่จะเกิดขึ้นในศาสนสถาน หลังจากที่ได้ซื้อที่ดินถวายนี้ ผู้นั้นจะได้รับผลแห่งกุศลดังกล่าวทั้งหมด เพราะทุกอย่างล้วนปลูกสร้างหรือบังเกิดมีขึ้นได้ก็ด้วยแผ่นดิน ที่เราได้เป็นผู้สร้างถวาย โดยเฉพาะเมื่อสถานที่แห่งนั้นได้เป็นสถานที่ เป็นเหตุปัจจัยแห่งการสร้างสาธุชน และเป็นเหตุให้บังเกิดพระอริยบุคคล อันมีพระโสดาบันเป็นต้น ตลอดจนถึงพระอรหันต์เป็นที่สุดแล้วนั้น ผู้ที่มีส่วนร่วมในการซื้อที่ดินถวายในบวรพระศาสนาแห่งนั้น ก็จักได้รับอานิสงส์ดังกล่าวด้วย ยังเป็นบุญหนุนนำ ทำให้ผู้นั้นเจริญด้วยทางโลกและทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป หากผู้นั้นสามารถทำกำลังใจได้เต็มบริบูรณ์ทั้งสิบประการแล้ว การหวังซึ่งพระนิพพานในปัจจุบันชาติก็มิใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ จึงจักได้ขอกล่าวอานิสงส์ส่วนหนึ่ง อันจะบังเกิดจากการได้ถวายที่ดินเพื่อสร้างวัดหรือสถานที่สำคัญปฏิบัติธรรม ให้สาธุชนทั้งหลายได้มาทำความดี ทั้งการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา ซึ่งเป็นกำลังใจแก่ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ดังเรียบเรียงมาดังนี้ หนึ่ง จักได้เกิดในถิ่นที่เหมาะแก่การทำความดี สร้างบารมีใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นไป สอง ทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรืองไม่ตกต่ำ สาม มีความรื่นรมย์ทั้งในโลกมนุษย์และโลกสวรรค์ สี่ ปรารถนาสิ่งใดก็เป็นบุญกุศลย่อมสำเร็จได้ง่าย เป็นอัศจรรย์ ห้า ได้รูปกายที่สวยงาม เพียบพร้อมบริบูรณ์ด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และคุณสมบัติ หก เป็นเทวดาที่มีศักดิ์ยิ่งใหญ่ มีทิพย์สมบัติที่รุ่งเรือง ตลอดจนมีทิพย์วิมานอันใหญ่โต และมีอาณาเขตกว้างขวางไพศาล เจ็ด มีความสง่างาม เป็นที่เคารพนับถือศรัทธาของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย แปด มีพร้อมด้วยสุขสามประการ เข้าถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้โดยง่าย และมีพระนิพพานเป็นที่ตั้งโดยไม่เนิ่นช้า เก้า จะได้เป็นบุญใหญ่โต เป็นผู้ปกครองแผ่นดิน หรือผู้บริหารประเทศ เกิดในภาคภายหน้าจะมีที่ดินเป็นของตนเอง และเป็นที่ดินที่มีทำเลดี เป็นที่ต้องการของคนทั้งหลาย เราก็จะไม่ต้องเร่ร่อน ไม่อดอยาก สิบ ไม่ว่าเราจะอยู่ในที่ไหน แผ่นดินนั้นก็จะเจริญงอกงาม เหมาะแก่การประกอบสัมมาอาชีพตามปรารถนา เป็นทำเลดี ค้าขายก้าวหน้า ปลูกพืชให้ดอกให้ผลงามมากกว่าที่ใดๆ สิบเอ็ด เป็นกุศลหนุนนำ ทำให้เกิดการบรรเทากรรม ให้กับผู้ที่ไม่มีที่ดินทำกิน ต้องเช่าเขา ถูกเขาโกงที่ หรือเกิดมาชาตินี้ ต้องมาอยู่ที่แออัดคับแคบ แย่งกันอยู่ แย่งกันใช้ ทั้งนี้ยังมิได้แจกแจงผลบุญที่จะทำให้เกิดในสวรรค์ภูมิและสุคติภูมิต่างๆ นับจำนวนกัปไม่ถ้วน ตลอดจนทิพย์สมบัติอีกมากมาย ซึ่งเป็นผลแห่งทั้งสังฆทาน วิหารทาน และธรรมทาน อันจะบังเกิดขึ้นจากการถวายที่ดินเป็นเหตุอีกนานับประการ อานิสงส์ในการซื้อที่ดินถวายวัด ส่งผลให้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนของแผ่นดินนั้นก็จะเจริญงอกงามด้วยอานิสงส์แห่งการถวายที่ดินให้แก่พระพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดในภพชาติใดก็จะมีที่ดินเป็นของตนและเป็นที่ดินที่ทำเลดี เป็นที่ต้องการของคนทั้งหลาย เราก็จะไม่ต้องเร่ร่อน ไม่ต้องอดอยาก เมื่อจากโลกนี้ไปแล้ว จะมีวิมานที่อาณาเขตบริเวณกว้างใหญ่ไพศาล แก้กรรมให้กับผู้ที่ไม่มีที่ดินทำกิน ต้องเช่าเขา ถูกเขาโกงที่ หรือเกิดมาชาตินี้ก็ต้องมาอยู่ที่แออัดคับแคบแย่งกันอยู่ แย่งกันใช้ การทำบุญด้วยการถวายที่ดิน ผู้ที่ทำบุญด้วยการถวายที่ดินแด่พระสงฆ์ นับว่าเป็นการสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ จะได้เป็นใหญ่เป็นโต เป็นผู้ครองแผ่นดิน หรือบริหารประเทศ ความที่เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ จะมีคนพากันยกย่องสรรเสริญจำนวนมาก ในเรื่องของความมั่นคงทางกายและใจ ไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะเป็นผู้ที่หนักแน่น ทำการใดก็จะเจริญ และได้รับการยอมรับอยู่ตลอดเวลา จะมีความสุขทั้งชีวิตเลยทีเดียว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาให้ข้อมูลดีๆ มาเผยแพร่เพื่อเป็นเส้นทางไปสู่สวรรค์และพระนิพพาน ทำบุญปฏิบัติธรรมด้วยใจกุศล มนุษย์ไม่เห็นแต่เทวดาเห็น จงหมั่นทำบุญรักษาศีลภาวนาเพื่อเข้าสู่หนทางหลุดพ้น จุดสุดท้ายที่ภาวนาได้ คือจิตเป็นกลางด้วยปัญญา เข้าใจอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา หลุดพ้น สวัสดีค่ะ